สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี knowledge sharing นะครับจะมาแชร์ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนของกกพนะครับซึ่งเป็นการประมูลครั้งใหญ่รอบหนึ่งเลยนะครับการประมูลครั้งนี้นะครับก็มีกำลังการผลิตทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับก็จะทยอย ซี โอ ดี นะฮะในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันสามสิบ นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมาประมูลทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ทราบผลผู้ชนะเนี่ยประมาณช่วงต้นปีหน้านะครับสำหรับสัญญาการซื้อขายไฟนะครับก็จะเป็น feed in tariff นะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะพูดต่อไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของสัญญาเนี่ยจะเป็นรูปแบบ non firm นะครับยกเว้นในส่วนของ solar farm บวก energy storage system นะครับที่จะเป็นในรูปของ partial firm นะฮะ ทีนี้ partial firm มันคืออะไรนะครับ partial firm เนี่ยก็คอนเซปต์ก็คือในช่วงของกลางวันที่มีแดดเนี่ยเขาจะต้องจ่ายไฟได้ตาม contract capacity นะครับแต่ว่าพอในตอนกลางคืนที่ไม่มีแดดแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีแบตเตอรี่สำรองไว้นะครับมาจ่ายไฟบางส่วนนะแต่ว่าในส่วน partial firm เนี่ยที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่ากกพเนี่ยเขาต้องการในเรื่องของความพร้อมจ่ายต่างๆเนี่ยแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็ utilization rate อยู่ที่ประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะทำให้ไซส์ของแบตเตอรี่ที่ต้องการมาติดตั้งตัวโซลาร์ฟาร์มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับทีนี้เราได้มีการลองประเมินนะครับลองคำนวณคร่าวๆว่าเอ๊ะแล้วเขาจะต้องการไซส์แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับจะต้องมีแผงโซลาร์เพิ่มเท่าไหร่เพื่อมาอัดไฟลงแบตเตอรี่นะครับก็พบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี contract capacity เนี่ยที่หนึ่งเมกะวัตต์นะฮะก็อาจจะต้องการ แผงโซลาร์เพิ่มนะครับประมาณ ศูนย์จุดสาม เมกะวัตต์นะครับหรือว่าประมาณ สามร้อย กิโลวัตต์นะฮะมาอัดไฟเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไซส์ของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง เมกะวัตต์อาวเท่านั้นเองนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ cost นะครับเมื่อเทียบกับโซลาร์ฟาร์มปกติเนี่ย โซลาร์ฟาร์มบวก Energy Storage System เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะฮะแต่ว่าถ้ามาดูค่าไฟเนี่ยค่าไฟเขาได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับบวกกับไฟฟ้าที่ขายได้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันจะมีแผงโซลาร์ที่เอามาผลิตไฟขายตอนกลางคืนนะฮะ โอเคสำหรับการการให้คะแนนนะครับเนื่องจากว่าราคาค่าไฟเนี่ยมีการ fix ไว้อยู่แล้วนะครับประมาณ สองถึงสาม บาทนะเพราะฉะนั้นในการให้คะแนนเนี่ยก็จะให้คะแนนบนเทคนิคล้วนๆนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความสามารถในการหา feedstock ต่างๆนะครับในเรื่องของ land ในเรื่องที่ดินว่ามี เพียงพอไหมนะครับแล้วก็ในเรื่องของสายส่งว่าสายส่งในแต่ละบริเวณมีเพียงพอไหมด้วยนะครับซึ่ง มีเกณฑ์กำหนดนะครับว่าถ้าเกิดในบริเวณหนึ่งเนี่ยสายส่งมันไม่สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นะครับสายส่งมีจำกัดเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะพิจารณา priority นะครับให้ไบโอแก๊สมาก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไบโอแก๊สครบแล้วเนี่ยก็จะเป็น wind นะครับตามมาด้วยโซลาร์ฟาร์มบวก Energy Storage System นะครับแล้วก็ priority สุดท้ายก็จะเป็นของโซลาร์ฟาร์มทั่วไปนะครับ ค่าของ Feed in Tariff นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณใน range ประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับตามตามตามในรูปกราฟนี้เลยนะครับส่วน earning upside นะครับก็จะตามที่เห็นนะจะอยู่ที่ในช่วงหกสิบ ล้านบาทถึงประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อ ร้อย เมกะวัตต์นะครับสำหรับคนที่ได้ไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไอ อาร์ อาร์ นะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นที่เราได้มีการคำนวณเบื้องต้นนะครับ Upside ของแต่ละคนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะเราได้มีการคำนวณดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีกระเป๋าพอไหมนะฮะแล้วก็พบว่าถ้าเกิดมองจากกระเป๋าของแต่ละคนแล้วเนี่ยเขามี upside พอที่จะลงทุนในพวก wind farm solar farm เนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยรวมๆอาจจะ up capacity เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง เท่าของที่เขามีในปัจจุบันได้เลยนะครับก็ลองดูได้ตามในตารางนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับไทม์ไลน์นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงระหว่าง ยื่น proposal นะครับไปให้กับทางกกพนะครับแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวจะมี process ต่างๆตามมานะฮะแล้วก็น่าจะได้เห็นในเรื่องของการประกาศรายชื่อผู้ชนะได้ในช่วงของกลางเดือนมีนาคมปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าในเรื่องของการประมูล Big Lot ครั้งนี้นะครับก็น่าจะเป็น story นะครับที่ทำให้กลุ่มของ Renewable ตัวเล็กๆนะฮะได้กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนั้นนะฮะถ้าเกิดเรามามองในเรื่องของเป้าสิ่งแวดล้อมของเรานะครับในปีในในที่เราได้มีการให้ไว้ใน คอป ยี่สิบเจ็ด เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยในเรื่องของการประมูล Big Lot ตรงนี้มันคงไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ประมูลตรงนี้เสร็จสิ้นเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการประมูลใหม่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังต้องการในเรื่องของ renewable อีกค่อนข้างมากนะครับวันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ที่ที่เราได้มีการออก report ไปนะครับขอบคุณครับ